เป็นเขาแล้ว
โอ้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้อง
ฝนตกค่ะพี่น้อง หมอลำกำลังม่วน โอ้ยกำลังม่วนฝนตกเสย มาศูนย์แท้บัดเนี่ย หมอลำกำลังม่วนพี่น้องฝนตก เบิ่งความน่ารักของ FC เพิ่นเพิ่นเอาเนี่ยปูสาดนางไว้มิเนี่ย
วันนี้ เพิ่นว่าตี 3 ตี 4ที่นี่บ่ เสียงหมอลำ
คนหลายได้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกแหม อยู่ในเมืองอันขอนแก่นตกแห้งกว่านี้ค่ะ อันนี้ทางวันกุทากำลังเริ่มตก ตอนนี้เขามาหลบอยู่ลานไหมค่ะ ว่าฝนตกพี่น้องมาหากินใส่กรอกรอดจ้ะ ใส่กรอกคุณเป็นตาแซ่บไหมนี่ คนยังมาแตกพี่น้องยังบ่หนีนะคะ หาเบิ่งหมอลำ เบิ่งพี่น้องฝนตกคนบ่หนีนะคะ ฝนตกพี่น้อง บัดนี้กระฝนกำลังเศร้าตกนะคะ นั่นไง นั่นไง พี่พึ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคนถ่าเบิ่งอันหมอลำ ฝนตกกับบ่เมือค่ะ หมอลำกำลังม่วน ฝนจังได๋มาตก ฝน
เมื่อถึงช่วงเทศกาลแห่งความสุขและความบันเทิง หนุ่มๆชนเผ่าอาวีแดง ก็จะออกมารวมตัวกัน เพื่อสร้างสีสันและมอบความสุขความบันเทิง หนุ่มๆอาวีแดงทั้งหลาย ได้เวลามาสนุกกันหน่อยแล้ว ระเบียบวาทะศิลป์สร้างสรรค์ หัวหน้าน้อยน้องเบล ถาปนพลลักษณ์ และน้องบีบุษกร มอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆ น้องน้องน้อง เนาะเนาะเนาะละเนาะเนาะน้องเนาะ
เนาะพี่เนาะละ
นอพี่น้อง นอนอนอออกันดีกว่า ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆ พักผ่อนเอาไปนอนมันบ่คือ อยู่ซื่อๆ เฉยๆ ตามเฉยบ่เซ็งสลือ
ฮักกันเนาะพ่อทุนหัว ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ
เนาะน้องเนาะละเนาะเนาะน้องเนาะ
น้องพี่น้องละน้องน้องพี่น้อง น้องน้องน้องออกันดีกว่า ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆ เฮ็ดหยังมีแต่ทางซึ่งกะถือ อยู่สักคือสักทางบ่มีทางสบายดี
ฮักกันเนาะพ่อทุนหัว ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อ
อยู่คนเดียวละมันก็เปลี่ยวใจกาย เซ็งสิตายให้เจ้าจื่อ ได้แฟนควงสิให้ห่วงห่วงหาย ให้พี่เคียงใกล้สิสบายสายมือ
ก็ฮู้กันมาตั้งนานตั้งเนซอยไอ้ห้องห้องเฮละบ่แม่นอยู่ซื่อ
ๆ เนาะน้องเนาะละเนาะเนาะน้องเนาะ
น้องพี่น้องละน้องน้องพี่น้อง น้องน้องน้องออกันดีกว่า ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆ มันน้อย หาแฟนจอยจังสิคือ แม่นบ่มีไผเลือกพี่ชายระบายมือ
เกี่ยวกันเนาะพ่อทุนหัว ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ
เนาะน้องเนาะละเนาะเนาะน้องเนาะ
น้องพี่น้องละน้องน้องพี่น้อง น้องน้องน้องออกันดีกว่า ดีเสียกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆ
<laughs> ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ ที่มีให้กับระเบียบวาทะศิลป์ด้วยดีเสมอมา